ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวจีนครับ พลัดตกทะเลบริเวณอ่าวซิงไห่ในเมืองต้าเหลียนของจีนนะครับมีผู้ชาย2คนเขาเป็นยูทูบเบอร์ตัดสินใจรีบลงไปช่วยคือต้องบอกว่าอากาศมันหนาวมากถึงแม้น้ำมันจะไม่ได้เป็นน้ำแข็งก็ตามแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเลขตัวเดียวคุณผู้ชมทางด้านของยูทูบเบอร์คนนี้คือคุณตงเหวินเฉียงนะฮะกำลังถ่ายภาพสวยงามของหิมะด้านบนมันมีหิมะที่ปกคลุมพื้นที่กันอยู่ใกล้ๆกับทะเลตรงนี้สักพักหนึ่งมีเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือเขาก็ทำไงดีผู้หญิงลอยคออยู่อย่างนั้นเดี๋ยวจะจมน้ำแล้วเลยถอดเสื้อดีกว่าแล้วฝากแว่นไว้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ลงน้ำไปว่ายไปช่วยผู้หญิงกลับเข้าสู่ฝั่งแต่คุณเห็นใช่ไหมมีตำรวจนี่อยู่ด้านริมฝั่ง
ค่ะ
แต่ว่าพลเมืองดีเป็นคนว่ายน้ำไปนะฮะแล้วอีกคนนึงก็พยายามที่จะคล้องเชือกแล้วก็ดึงกลับเข้ามานะครับนะเจ้าหน้าที่ก็อยู่บนฝั่งเนี่ยก็คอยที่จะเอาผ้าห่ม standby แล้วก็พอคนขึ้นมาก็เอาผ้าห่มเนี่ยไปช่วยห่มเพราะอากาศมันหนาวมากนะปรากฏว่าเธอบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะว่าเธอลื่นแล้วก็พลัดตกลงไปโชคดีครับที่ชาวบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์แล้วก็มีคนลงไปช่วยทำให้เธอนั้นรอดตายมาได้ท่ามกลางอากาศที่หนาวจัดเย็นจัดของจีนตอนนี้นะครับ
大脸好样的！英雄英雄，年轻人应该做。英雄英雄，真的！哎呦，点赞点赞！哎呦，冷死了冷死了！
配一下，前面配一下。